ก็สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ KuGame Channel นะครับ จะพามาชม รถตำนาน2จังหวะอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้อยู่กับทีมงานเดียวกันสมเด็จ2ทีนะครับ ก็เป็นรถของสมาชิกในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลย โอเคครับ ก็วันนี้พามาชม เป็นตำนานทองจังหวะนะครับ เป็น KR 150นะครับ ของค่ายคาวาซากิ ก็เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของรถก่อนครับ น้องปักครับ
ครับผมสวัสดีครับปักครับ
ครับวันนี้ก็เป็นเจ้าของรถนะครับ ซึ่ง เพิ่ง โอเวอร์ฮอนเครื่องมาใหม่หมาดๆเลยนะครับ ก็ รอรีวิวมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็เลย จะมารีวิวคันนี้ให้ดูนะครับ เป็น อีกหนึ่งคันถือว่าสุดนะครับ ท่อไทเทเนียมทั้งใบนะครับ ก็ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ก็ หลักๆก็ ทำรถ ทรงเบานะครับ ชุดหน้าเบาหมดเลยนะครับ ชุดหน้าเบาก็จะมีเสียงดังหน่อยนึงติดถนนนะครับ ก็จะพยายามพูดดังๆแล้วกันเอาชุดหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ชุดหน้าเป็น โซนิกนะครับ ชุดหน้าโซนิก บังโคลนโซนิกนะครับ ขอบล้อเป็นขอบล้อมิเนียมนะครับ ซูเปอร์เด็กนะครับ สีน้ำเงินน่าจะน้ำเงิน นะครับ ก็เป็น เหมือนเดิมครับ หน้า17หลัง18นะครับ ก็ ปั๊มหน้านะครับ มีไล่น็อตทองน็อตเลดนะครับ จาน milling นะครับจาน milling จานเจาะนะครับ ดุมหน้าก็จะเป็นดุมน่าจะเป็นโซนิกทั้งชุดนะครับ ก็ กึ่งบูทหา center เอานะครับ โอเคฝั่งนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นชุดหน้าโซนิก ก็เป็นปั๊ม อันนี้ปั๊มอะไรครับ
ปั๊ม 10A
เป็น ปั๊มแบมโบ้ 10A นะครับ งานเหนือแล้วก็มีหัวถัก 90 องศานะครับโอเค ส่วนชุดหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ยางเป็นไซส์เท่าไหร่ครับนี่ ยางก็เป็น IRC นะครับ น่าจะเป็น ไซส์225นะครับ เป็น225นะครับ17โอเค ชุดสีก็เป็นชุดสี มันจะออกฟ้าหน่อยนึง ฟ้าม่วงนะครับ ไม่ออกน้ำเงินเท่าไหร่นะครับ โอเค ชุดบนก็มีเรือนไม้ปกตินะครับมีสาย มีประกับคันเร่ง ปั๊มบนนี่ ไม่แน่ใจว่าของอะไรปั๊มบนของ น่าจะเป็น คล้ายๆปั๊มเดิมครับแต่ ทรงปั๊มเดิมนะครับ ก็มีสายถักนะครับ แล้วก็ แผงคอ ZX ZX 150นะครับ มาทั้งแฮนด์เลยนะครับก็มีน็อตสเตนเลสกึ่งนะครับ โอเคสวิตช์ off run นะครับสายคลัตช์สายระฆังทองทั่วไป โอเคส่วนชุดบนก็จะประมาณนี้สะอาดสะอาดนะครับ clean โอเคครับ มาดูเรื่อยๆ เบาะนี่ทรงซิ่งเลยครับแบนเรื่อยนะครับบนกระดาน ก็ ตัดออกผมว่าตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดทรงให้สวยนะครับ ต่อมานะครับก็ มาดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ที่นี่ก็หม้อน้ำมิเนียมนะครับหม้อน้ำมิเนียม ตัวไฮไลท์ก็คืออีกตัวนึงก็คือ สายหม้อน้ำนะครับเป็นสายไทเทเนียมแท้นะครับ ทั้งฝั่ง ไทเทเนียมแท้นะครับ แล้วก็ ฝาเครื่องก็ทำสีนะครับก็มีรอยบ้างนะครับก็เก็บมานานแล้ว น็อตสแตนเลส ตัวนะครับ ก็มี ฝาตั้งข้างนะครับเป็นสแตนเลส ก็มีเก็บน็อตนะ เป็นรูปเท้านะครับ ต่อมานะครับก็ เกียร์โยงนะครับเกียร์โยงทรงซิ่ง ดำของเตยเช่นเคยนะครับ แล้วก็ อะไรอีก มีเยอะค่อนข้างเยอะครับ ก็มี อาร์มเป็นกล่องใหญ่นะครับก็เป็น งานของ DKT นะครับดำของเตย แล้วมีกันช้ำ เป็นเหล็กชุบนะครับเหล็กชุบงานเอาไปชุบนะครับ ส่วนโช้คนะครับก็เป็น แกสซี่นะครับตัวปรับได้ปรับระดับได้นะครับ ตัวเห็นไหมด้วยเห็นสีเหลืองนะครับอาจจะมืดหน่อยนึง ก็ประมาณนี้ชุดโช้คอัพ ชุดหลังนะครับ ฝั่งซ้ายก็ โดยประมาณก็ประมาณนี้ครับก็เก็บน็อตทั่วไป น็อตสแตนเลสนะครับ เจ้าของรถเขาบอกว่าพูดไปเลยเขาก็ เขินกล้องนะครับก็เอาเป็นว่าผมพูดไปเลยแล้วกัน ครับก็ประมาณนี้นะครับชุดสี เงาเงา 2K นะครับ เป็นตัวนี้เป็น KR ท้ายแบนนะครับ SSE ฝั่งซ้ายน่าจะหมดแล้วนะครับฝั่งซ้ายหมดเดี๋ยวมาดู ฝั่งขวานะครับไฟท้ายแบนนะครับตรง ก็ดุมหลังนะครับดุมหลังก็จะเป็น ดุมหลังแดดนะครับตัวแดด5เกียร์นะครับจะมีดุมหลังเป็นดัมนะครับ ก็ milling เฉยๆนะครับ milling ทำสีทั่วไป เจาะรูนะครับ ประมาณนี้ก็ดู milling เจาะรูนะครับ โอเค ต่อมาก็ ขาดัมเบรกขายึดแล้วก็จะเป็นสแตนเลสกลึงนะครับเนี่ย ก็สแตนเลสกลึงนี่ก็น็อตสแตนเลสทุกตัวครับ ก็มีมือ ขาหลังครับ โยงหลังนะครับก็ฝั่งขาเบรกก็เป็น มาคู่กันกับ เกียร์นะครับก็เป็นของดำคลองเตยเช่นเคยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาเครื่องก็เก็บทำสีนะครับ ได้น็อตสแตนเลส เงาเงา 2K นะครับ ดูใกล้ๆ เอามาสายหม้อน้ำนะครับก็เป็นไทเทเนียมแท้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงจุดไฮไลท์ก็คือ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็น เครื่องซิ่งนะครับ เครื่องซิ่งคือยังไงก็คือ modify เต็มที่นะครับ ก็ หลักๆเกียร์ก็แรงอยู่แล้วนะครับก็อยากได้แรงมากกว่าเดิมอยาก ก็ เสื้อยอดฮิตนะครับเสื้อ1855นะครับเสื้อทองนะครับ แล้วก็ฝาทอง PTK นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ล็อกวาล์วนะครับวาล์วยังทำงานได้ปกตินะครับ โอเคครับแล้วก็ เห็นว่าเครื่องก็ชัก ทำชักมานะครับ แล้วก็มีเกียร์1 2นะครับ ชุดไฟเป็นชุดไฟแดดนะครับชุดไฟแดดทั้งชุด ก็มีเคเหลี่ยมคาบูเคเหลี่ยมนะครับ น่าจะเป็นปากเดิม28มั้งปาก28นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับแล้วก็ลีด V4 3นะครับ ลีดซิ่งนะครับ ก็มี วาล์วปลดด้วยวาล์วปลดน้ำมันนะครับกรณี service มันง่ายนะครับ เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน <laughs> ชักมาเท่าไหร่ ปักชักเท่าไหร่นี่ ชัก 1.5 ดิ 0.8 ถามเจ้าของรถนะครับชัก 0.8 นะครับ ชักยืดข้อเหวี่ยง 0.8 แล้วก็แปะถ่วงใหม่นะครับก็เป็น เกียร์1 2เกียร์6ด้วยนะครับก็มีเกียร์1 2กับเกียร์6ด้วยนะครับ ลากยาวๆ200มีให้เห็นนะครับ สำหรับ เครื่องซิ่งก็ประมาณนี้ครับ ก็ดูโดยรวมอีกรอบนะครับ โอเค นี่ก็ลีด V-Force 3นะครับ เป็นลีดใบคาร์บอนนะครับ ก็นี่โลโก้สมเด็จ2ทีนะครับ ตรงด้านหน้า ก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับติดถนนก็ขออภัยด้วย โดยรวมแล้วก็ทีเด็ดเลยก็คือ ท่อไทเทเนียมนะครับเป็นไทเทเนียมของ น้าแดงบางทรายครับ ยอดฮิต ก็ ทรงกระดกพอดีนะครับ ยังไม่ชิด เครื่องเท่าไหร่ชิดโครงเท่าไหร่บางคันชิดนี่เลยนะครับก็เป็นปลายคาร์บอนแท้นะครับจุกไทเท ก็มีหัวยึดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สภาพโดยรวมของเจ้า KR คันนี้นะครับKR ท้ายแบน ดูอีกรอบนะครับ เป็น KR SSE นะครับ ก็นี่ครับ นี่ เดี๋ยวก็ ฟังเสียงสักหน่อยแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เบิ้ลมากฟังเสียง เพราะ เสียงนิ่มๆนะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่ได้เบิ้ลแล้วกันเพราะว่าอยู่ ในชุมชนนะครับก็เลยไม่ได้เบิ้ลนะครับ ก็เสียงเตือนเบาประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ก็นิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับการรีวิวคลิป รีวิว KR คันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับถือว่า สวยนะครับ จัดเต็มนะครับจัดเต็มเลยเครื่องซิ่งเลยนะครับก็ ขอฝาก การติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่อง KuGame Channel นะครับเดี๋ยวรอบหน้ามีคลิป รถคันไหนมาให้ชมก็ รอติดตามกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ